สวัสดีตอนเช้านะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน เช้านี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดกัน คุณครูมีคณิตคิดเลขเร็วมาให้นักเรียนช่วยคุณครูตอบนะคะ ให้นักเรียนตอบตามคลิปเสียงของคุณครูด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย
ข้อที่หนึ่ง ศูนย์ บวกหก จับเวลา เฉลย หก ข้อที่สอง หนึ่ง บวกสองจับเวลา เฉลย สามข้อที่สาม หนึ่ง บวกสี่จับเวลา เฉลย ห้าข้อที่สี่ หนึ่ง บวกห้าจับเวลา เฉลย หก ข้อที่ห้า สอง บวกสี่ จับเวลา เฉลย หก ข้อที่หก สอง บวกหก จับเวลา เฉลย แปด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครได้คนละกี่คะแนนกันบ้าง สำหรับวันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูใช้หนังสือคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่ง ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ก็คือหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ นะคะ คุณครูจะอธิบาย
ตัวอย่างหน้าละหนึ่งข้อนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังคุณครูนะคะ เราไปเริ่มกันเลย หน้าแรกนะคะก็คือหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็คือบทที่สาม การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินสิบนะคะ สามจุดหนึ่ง การลบโดยการเอาออก ข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ โจทย์ตัวอย่างในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือมีส้มโออยู่ทั้งหมดสามผลนะคะ แล้วก็เอาออกไปสองผล เหลือส้มโอหนึ่งผลนะคะ ในโจทย์ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เราจะแสดงจำนวนตัวเลขอะไร ให้นักเรียนดูตามคุณครูนะคะ มีแก้วมังกรอยู่ทั้งหมดกี่ผลคะ จำนวนหกผลนะคะ เอาออกไปกี่ผลคะ ดูในวงกลม แล้วก็มีลูกศรขีดออกไปนะคะ ก็คือสองผลนะคะหกลบสองเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือเหลือสี่ผลนั่นเองนะคะ ซึ่งสรุปได้ว่าหกเอาออกสองเหลือสี่นั่นเองนะคะ โจทย์ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ก็คือหน้าที่เจ็ดสิบสามนะคะ ในข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกไว้ว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนั่นเองนะคะ ในโจทย์ตัวอย่างช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ มีน้องไก่อยู่ทั้งหมดกี่น้องคะ สามน้องนะคะ เอาออกไปหนึ่ง ก็เหลือเท่ากับสองนั่นเองนะคะ ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสามลบหนึ่งเท่ากับสองนะคะ จากนั้นนักเรียนมาดูโจทย์ข้อที่ สองจุดหนึ่ง ตามคุณครูนะคะ มีโดนัทอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะ แล้วก็เอาออกไปกี่ชิ้นคะ สองชิ้น ซึ่งทำให้เหลือโดนัททั้งหมด เหลือเท่าไหร่คะ ห้าชิ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้า นั่นเองนะคะ โจทย์ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ก็คือหน้าที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ในโจทย์ข้อที่สาม เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ ก็คือมีจำนวนไอศกรีมทั้งหมดกี่กรวยคะ ห้ากรวยนะคะ แล้วก็ลบออกไปก็คือมีวงกลมแล้วก็ลูกศรขีดออกไปสองกรวยนะคะ ก็ห้าลบสองเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูโจทย์ข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะ มีบาร์บีคิวทั้งหมดกี่ไม้คะ สี่ไม้นะคะ แล้วก็เอาออกไปสามไม้นะคะ เหลือกี่ไม้คะ หนึ่งไม้ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าอย่างไรคะ ก็คือ สี่ลบสามเหลือหนึ่งนั่นเองนะคะ สี่ลบสามเท่ากับหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำทั้งหมดสามหน้านะคะ ก็คือหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย